หนึ่งอันนี้ไพ่บอกว่าอันนั้นนี่
คนมาเต็มเอิงนี่สภาพเลย
คนเต็มคุอันนี้ อ่าสบายดีป้าลุงก่อนลูกทุจ้าก่อนจ้าก่อนแล้วสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสู่คนเนาะ
มาทำไมจ้าแล้วลูก เอามาให้แม่เบิ่งเลยไว้
มาวันนี้ก็แปลกๆเลยพ่อแม่พี่น้อง มันมันมันแบบว่าคือมื่นหูมื่นตาบ่ได้มันแดดแสบตาเนาะจอยเนาะ
อืม
ใช่ป่ะบ่ มันนี่ก็อยู่เพื่อนอยู่ซ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
มันนี่ก็ได้ ค่อยว่าข่อยสิเป็นชายตาแบบนั้นจักข่อยออกแดดบ่ได้ออกแดดแล้วแบบบ่เห็นหุ่งหั้นนะ
มันเหลืองมันเหลือง
มันมันเฮาอยู่ห่มแล้วเฮาออกแดดแล้วเนาะ หลานเอ้ย
บ้าแปล แปลเกือบแตะมาให้แม่ก็ว่า
หลานจ้า มันแนะนำเขามักอยู่น่ะ เด้อเด้อหน่อยหนึงหลานข่อยฟุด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  เอ
มาดิ่นทีเลยลูก
้ยยังคือเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไปให้ใบหายอาทิตย์แม่เทียนอาทิตย์เนี่ยมาใส่นี่
เฮือนมัน ไอทิดนะว่าเราหาเล่นเทียนเนาะไอทิดนะ
โอ้เสียงดังอื้ออื้อ
เอ้ย ก็อนุญาตพ่อแม่เนาะเป็นวัด คนน่ะ
นะ
อยากอยากหิวน้ำเด้คนน่ะ
อยู่ไปแค่นี้
เพราะต้นไม้เด้ป่ะ ในเหือเปียกตัวหยอดอยู่นะ
หดให้เราเชื่อแม่นะหดมันจนสิสิชนะน้ำตายต้นไม้นั่น
อ่ะเนาะสิพาปลาลุงมาเบิ่งเดี๋ยว เจ้าเลยเห็ดของอาเตะ สบายดีก่อนลูกสบายดีป้าลุงก่อนสบายดีก่อน
น้ำน้ำอุ้ย
อุ้ยน้ำอุ้ย สบายดีป้าลุงก่อนลูก
บ้านบ้านยังก็ยังไม่ยัง
อยากว่าอย่างเนาะโอ้ยหลานเอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้นต้น
บ้านบ้านคุมไปแล้วบ้าน
ต้นอันนี้สะท้องออกดอกพ่อแม่พี่น้อง
คุมไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
ต้นอย่างกวักกวักมรกตบอกเห็น
บายไหม
บ่ทันบายช่ำเนาะไปคุ้มไปก่อนเนาะลูกเนาะ กวักมรกตแม่พี่น้องอันนี้ก็ดอกบ่หรือใบตัวนี้ตัวกำลังถอนเนี่ย ไปแล้ว นี่
ไปแล้ว
กวักมรกต กวักมรกตเราก่อนลูก เราก่อน
ก็เกิด
กดกวักมรกตเราก่อน กวักมรกต กวักเงินกวักคำกวักแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อเราลูกเนาะ เห็นปะออกดอกแล้ว ก็จะเกิดก็จะเกิดคอยกระหากระเห็นนี่นะออกดอก
เพื่อนหมออยู่ข้างนอกเนี่ยดังดื้อเลยจริง
อ้ายอ้าย กวักมรกตเนาะ
มวยที่
มาเบิ่งมาแล้วตัวนี้นะมันซีเมนดอกหรือว่าซีเมนยอดมันตัวนี้ จ้อยตัวดอกมันบอตัว ตัวนี้ คือ
สำดอก มันก็ออกดอกนี่นะ
ฮะ บ่มันมันกำลังพ่นนะแต่กี้ตัวนั้นตัวนี้มันก็พ่นคือกันได้แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันเป็นดอกหรือเป็นใบ
ตัวนี้นะเนาะ
เออตัวนี้ดอกนี่มันออก เป็นวัด
เนาะนี่
รอบ่ ฟังเบิ่งเนาะฟังเบิ่งมันออก
ของฉัน
เดี๋ยวสิสิไปซื้อกระถาง
ถ้าเราออก กระถางมันหน่อยเถอะมันซื้อกระถางใหญ่
สิไปซื้อกระถางใหญ่มาใส่นี่พี่น้องเออ
ต้องซื้อถังใหญ่ทำ
เดี๋ยวสิไปซื้อมาใส่อีกเพราะว่าถ้ามันใหญ่หลายก็สิแบ่งเป็นสองต้นบัดนี้เนาะมันจังแตกออกคักอันนี้ขอตัดทิ่มเลยตัดใบมัน นี่นี่ตัวนี้กันนี่ตัวนี้ดอกเลยนี่จ้อยนี่ นี่จ้อย เนาะ จังหวะ
ต้นนั้นน่ะมันบ่ปลูกอยู่เฮือนนั่น
ถ้าว่าดอกโอ้ออกหักกันแน่นอนไปเถอะ
ต้นตัวนั้น
ฮะ
ต้นตัวนั้นบ่น่าปลูกนั่นตัวเป็นผู้สาวนะเสื้อส้มน่ะก็หนีน่ะนะ
บ่ บ่ เคยชมแล้วก็นี่บ่
เออ
บ่
เขาบ่ให้ปลูกไว้หน้าบ้านนั่นนะ
กันบ่เอาไปใช้ใช่ไหม ก็คอยสิปลูกแล้วแม่นอย่างไรคอย คอยเคยเฮ็ดงานแต่เฒ่าแก่คอยมัก แล้วเขาปลูกเอากอมันหนนะ ต้นเชยชม
ต้นนี่น่ะ ดีต้น
กกมรกตนี่ต้น
กันเห็น
อันนี้ยังบอกดอก
แต่ก็ต้นนั้นว่าคนอินบอกว่าที่พระเจ้าให้ปลูก
เออ ต้นกวนอิม กวนอิมบ้านบ้านเฮาห้องวัดต้นอีหยังแล้ววะ
แต่พวกอะไร
ต้น
โอ้ยเสียนนะกันยังพอมาปลูกมันเป็นน้ำ
บ่เอา โอ้ยเซียน
น้ำเพื่อนแม่กันนะงานก็จะหายังบอก
บางเทื่อก็สิเปลี่ยนเอากระถางมัน
เอาไปไว้หลังบ้าน
ว่าซั่นบ่เฮ้ย
เอาอีดีอ้วนเลย
ทีดาชุกรถแมวไว้นี่นะลูก ฮะ ชุกรถแมวไว้นี่แน่มันทันแดดแกนี่
อืมบอกไอ้ทีได้ลูกไอ้ชุบรถมานี่เถอะบอกบอกไอ้ยกบอกไอ้ยก
ฮะ
ไอ้บอกว่าชัดบอกไอ้ว่าจะแจ้งเถอะ
น้องกันไอ้ไอ้ใหญ่ชื่อเนาะว่าชัดแล้วลูกเนาะ
เจ้าดิ
เอาใจใจใจว่าไอ้คิดกัน
จ้าเลยจ้าเลย ฮะ
จอยเอ้ย
จ้าดิอดเอาไป
ผมยาวเลยนะจ้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นับเอารถที่สองที่สามที่สี่บอกเกินนี่ดอกเม
โอ้จ้ะ
คนจะมาให้เขา
บวมค่ะ
ไอ้ที่เขา
ให้เขาบ่ญาติ เขาว่าสิญาติบ่
บาปแล้วอันชินทำมัน
อ้าเขาบ่เฮ็ด
น้ำลูก
เราไม่ได้บอกว่าทิศเสื้อผ้าตัว เราบอกให้แก้ยกของอยู่บ้านบอกแก้ว่าถาละมาแพ้วะไม่ได้ข้าวหรอกวะ
ฮะ ฮะ
เราบอกอันนี้ วาสนาแก้เอาเด้อเสือกับเกิบแล้ววะ
ของไผน่ะ
เอาเจ้ามาพูดแล้วกับพระจิไปกล้าแกะกระสอบเพิ่น
อาถูจาก่อน จ้าปลาลุง
ใหญ่บ่ใหญ่ดิ นักแค่
โอ้ไอทิ
แม่เกียร์ว่างเลยเดี๋ยวนี้
โดย เพิ่นดีใจแม่ป้าเพิ่นสิมา วัดดีใจป่ะวัด วัดได้ยังลูก โอ้ เล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้น สาดเพิ่น
อยู่โฮมนะลูกนะมันอยากจาง
วะ
กกกกเอากกโตที่เขาล่างหน้าคนตายแล้วนี่
วะ
อ่ะ
อันนี้
มะพร้าวนะมันหวานนะมันก็เป็นจาง
เผาเพื่อนจอยนะให้ เผาขึ้นเพื่อนเราได้ เออ
แต่มะพร้าวว่ายังบ่เคยว่านั่นนะเออหวานกกใดกกนั่น
มาอะไรเฮ้ย มันพันมันคือ
โอ้ยย่านดิ
เนาะพันมือเจ้าของนี่นี่ เฮ้ย
พันก้นมันพุ่นหรอวะก่อน
โอ้ปากอะ
คนบ่ บ่แม่นพันหัวบ่ ที่บ่
พันก้นก่อนถึงมีวันจับ
เออ เออ
ใช้ลูกกันได้เฮ้ย นั่งนี่อยู่นี่ มัวแต่ว่าน้ำไอทิศ
เก็บเอาแม่ยาซาผมมาแล้วลูก
ด่าเออเออ มึงอย่าไปใกล้อาดิก็
<coughs> นี่มานั่งข้างนี้
มาพี่ดูมาพี่กัน ท่านก็อยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังผม
บ่บ่จับ
บ่ประจับประจับ
บ่จับลูกบ่จับ
ติดไข่เอ็มอาได้
ขี่ขี่ ขี่ได้ ไปเอาจอกไปเอาจอกไปถ้าอยากกินไปเอาให้กินไว้
พาไล่ก้อนเหรอวะ
เดี๋ยวก็ชี้ยาวจ้ะ
จังหน่อยอามันก็ลึกถิ่มน้องแม่ อาเจ็บมันรถว่า อย่าไปลูกอย่าไป มันจะขาดท่าผ้า
มาพี่มาพี่
มาแม่
มามากินกับข้าวเลย
ไอ้เลย ที่เด้อเบิ่งในห้ามแกล้งนะมัวจะปิ้นดังใช่เนาะ
มาพี่ลูก กินว่าข้าวดิกินว่า ฮะ
ไม่เปิดมาเบ้อ
ปล่อยใช้ ตากแดดให้ลูก เจ้าแหละ ต้นแดดได้ ไข่ได้ลูกเว้ย ไปมาพี่ลูก ไปไหมกันจ้า อะไรมันคือภูเขา ฮะ เจาะข้าวทั้งก้นแล้วมัน มาพี่มาทางนี้ มานี่ ลามาทางนี้มีดถือ
เอาแก่บ่เฮ้ย
ใบว่าคุณนพอดี
อ้าคือข่าวคู่แน่น่ะนะ
ดูความนะลูก
เนาะ ขอบนะฮะ
เอาไป
ออกไหมออกไหม ปูขอบนะฮะเมื่อปูมีแต่ปูนปูนกัดอ่ะ ดูที่เจ้าอยู่เนี่ย
เอา เอาเอง เอานี่ไปใส่ต้นนี้ พักเอาพักเอาเนาะแม่นะ
เจ้าเลย ไปใช้ลูก ไปก่อนไปใช้
คือยังอะไรคือยังน้ำแท้ ฮะ
มันมานะ
เขาไปนั่งยังในครูนะให้บอกให้นั่งครูฮะ
มันมันมานะ
บานบ่ ข้าวอ่อนนะ
อุ้ยปะ
อู้บุเป็นจอกน้อยโพดบ่จอย ว้ายบ่แล้ว
ยังอยู่ยัง
เออตั้งไว้ โอ้ยหลานเอ้ย
เอามากินนะ
น่ะกินน้ำกินน้ำจอย กินน้ำจอย
มันที่มันนะ
กินลูกน้ำข้าวนะ
มันไม่ได้มากกว่านะเดี๋ยวก่อน
อืม แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่
จะนั่งน้ำข้าวเจ้าของ
แซ่บบ่ น้ำมะพร้าวสดๆน้ำมะพร้าวเพื่อนจอย เพื่อนจอยอย่าจับลูกเม็ดนะ
แซ่บปะ
น้ำน้ำมะพร้าวเพื่อนจอยเอาให้น้ำมะพร้าวขึ้นเพื่อนแล้ว แล้วผักมาน้ำปลาบุญ
พอเลย
แซ่บน่ากินนะ อุ้ยตาย
เอ้าคอยนี่
มันเหี่ยได้ลูกให้แม่จอยกินซะ
มาแม่จะจอยกินก่อนมามาแม่จอยจะเอาจอกโอ๊ย
นะ
มาจกแล้วนี่จักใบยังใบยังนี่ ไม่จิกล้ากินมานี่
กินแล้วนะ ยังละกินแล้ว ไม่ได้จับขี่หรอก อื้อ กินบ่เทศน้ำข้าวเลย ฮะ
อ่ะฮะ
กินบ่ลูก กินบ่ น้ำข้าวเลย อ่าอ่าอ่ากิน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 
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
เอาจอกไว้จอกน้ำปลาจอกน้ำปลาจอยนี่สิ เอาไว้ แฉะไอ้ปุย
มามา เว้ย
ปุย
บึก บึก เอาไปตีปุยให้ให้อ้ายนะ
เอานี่จอกลูก
อ่านอ่ะ
แล้วจังเทไหมนี่
มาเอาจอกไว้ใช่ไหม
ไปเอาจอกไปค่ะ
นะ
เป็นยัง ปุย ใต้เขาอยู่เฮือนเขากะจะกัดเขา
ตีไม้อ้ายนะ ตีไม้อ้ายนี่ลูก
ซึ่งเรื่องแท้นี่
ดื้อขนาด
แต่ว่ามันสิตีหมามันสิตีทิศ
ตีมาพี่ได้ลูกเอาเมื่อกี้แม่นั่งผ้าตัวนี้เอา เอาพี่แดงเอา จับเอา
ผู้เสียงเขียดห้อง
จับเอาเอง คอยเด้อ
เบิ้งแม่เสียไปเอาไห้เบิ้งลูกนี่คือนั่นแท้
จับเอาเด้อ อย่าลื้อสิดอกไอ้ไอ้ไอ้บัดนาได้สิดอก เอาลูกมาเกิน อ่ะเกิน ใส่ไหมลูก ใส่ไหม
เนาะบาดเนาะเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็อยากกัดเพิ่นเนาะ ตัวมาเล่นเฮือนเพิ่นก็อยากกัดเพิ่น
ชั่วดีไอ้ปุ๋ยได้
เอาลูกอ่ะมาเอาไหม
เอาไหมอาม
ฮะ
บ่ได้ละอวด
กินบ่ ฮะ
เอาลูกอ่ะ
ฉีดมันพอดีกินแล้วจ้ะ กินบ่ลูก ฮะ กินบ่ลูกบ่กินนี่นะ เอาจัน แม่น้องเขาเงียงแข็งชะโยไปไปไป เอาไหมลูกจอกเลย วัด เอาจอกไหม เอามาจอกเลยมันก็บอกเอาเพราะมันเลย มันก็บอกเอาเพราะมันได้จอกเปล่าจอย ไป ไปเมื่อไป อย่างอย่าง อย่างอ่ะยิ้มแน่จ้ะยิ้มแน่ ยิ้ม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 แช่งจะจึงเต ยิ้มบานบ่ แพ้ง่ายปะแพ้ง่ายปะ เออดูในจอยเห็นเห็นตบหลังเลย <laughs> โอ้ยหลานสาวค่อย กินบ่สินมัน ฮะ จับตามเนี่ยตามซาลูกก็ได้โอ้ย <coughs> เพื่อเออน้ำเพื่อเพจีว่าน้ำก็ได้ <laughs> อยากซ่า ขูดใช้จอกค่ะไว้อะ กินบ่นี่ขูดใช้จอกให้นี่ โอ้ยเทพดาเอ้ยเว้าน้ำแม่เนี่ยกว่า เทพดาเงินล้านเงินแสนเงินโกด
เห็นว่าลูกชายมันผู้ชายมันหน่อยกะติ
เออ ผู้ชายมันยังหน่อย
ว่าใน
<laughs> น้องก็ได้เว้ยจะแม่นคืออีจืด จืดได้จืดได้อันนี้นะ ฮะ อ่ะคือไปนั่งอยู่นั่นน่ะ ระวังหัวปก ไปนั่งอยู่ใส่บ่นั่งไปนั่งอยู่ใต้โต๊ะ โอ้ย
ผิดละ
น้องทิศนี่ก็ได้ แม่นบ่น้องสิ มาปุยนี่ก็เห็นในทิศบ่ได้ แล่นใช้รถ อย่าเห็ดอย่าเห็ดโนขี่มัน กาบมันโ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 นทิมทิมทิม ไปไปเอาข้าวไอ้ทิดไว้ เอาข้าวไอ้ทิดไว้ไอ้ปุ๋ยก็เจ้าไปเช้ามันเผาอยู่บ้านเลย ปุ๋ย
ไงมันกันเนาะ
เออ ไปเอาอาชีพกับข้าวไปไอ้ทิดไว้ ไป ข้างเลย <coughs> เอาไปให้ไอ้ตัวนี้ไว้ ลุก ไปไปเอาน้ำแม่จอยหู
มาไปนะไปไปนี่นี่นี่กินบ้านี่
นี่คือโบแบงใส่เจาะนั่น
ไปได้แล้ว กินไม่เป็นไรดิ
พอปะ
อืมใช่
เฮ็ดยังให้นั่งงาน นั่งเฮ็ดยัง ฮะ นั่งเฮ็ดยัง
เอาไหมพี่ทำ
อาทิตย์เอา เอาปะนี่ เมื่อยน้ำลูก เมื่อยน้ำลูกน้ำหลานเลยอันนี้
น้ำกุ้งมันเต้นไปว่าจะนะ
เออไอทิดกับไปพุ่น น้องวาดก็นั่งคอกมอกอยู่สิ ซาด
มีคนอื่นดิ
เออมีแต่คนอึง ฮะ บิช่าง มีแต่คนบอกแหละอึงขี้ดื้อ อันนี้ก็นั่งคอกมอกลงรถ อ้ายมันก็ไปรถลังแซงลังแซงไปทางข้างรถ แม่นบอก เออไปเด้อมีแต่แมวเลยสิกัดคอฮะ ห้อนก็ห้อนแดดก็แดด นั่นสมัครอำลายเจ้าของค่ะว่าวลาย โอ้ยแดดสร้างแดดเห็ดได้สร้างกันเห็ดได้ เห็ดเอาเลยได้ โอ้ยจะแม่นแหมลูกเอ้ยพากันตากแดดได้ไข่ได้
มาแยะดูมาแยะดูพี่
พูนพูนน้ำน้ำแม่จอยพูน สัตว์อันนี้ก็เฮ็ดเป็นวัตถุจริงทุกอย่างอันนี้ก็ได้ ไปจักเอี้ยไปจักอ้ว
ไปกินน้ำธรรมดาบ่แม่จิตักฮะน้ำอา
เออ
ฮะบ่กินแล้ววะ
มา เบิ่งมาเห็ด โอ้
อ้าวได้ออกเลยเนาะ
เออมันมันแซ่บได้นี่ เนาะ
กินเบิด
มันหวาน
จักน้ำไม่ได้ให้ร้าน
มือหลานโจกนั่นโจกนี่กับโจกน้ำข้าว อายก็กินมานี่กับแม่จอย
ลูกแล้ว ว่าหนาคือห่อนเลย
ห่อนแล้ว ตัวจะเทใส่คุเด้อ ตัวโหได้ว่าลูกตัวต้องลงฮะ
อ่ะอ่ะ
เบิ่งมัน
กินมันน้ำจะแค่มัน ไม่แม่ของปลอมมันต้องเอี้ย กินบ่
ถามไป
ถามไผ
ถามไอ้ทิดบ่
ถามไผลูก
เอ้ยไอ้ทิดเจ้าบ่สิเห็นสดอ่าระเบิดน้ำอยู่
มันบ่ค่อยมักกันบ่อยู่น้ำแบบแบบ มันวาย ฮะ
แซ่บจ้อยเพิ่นว่า เอาติ
เดี๋ยวล้างมือว่ามันจะล้าง
แซ่บจ้อยเพิ่นว่า
หืมมันจะล้างไหมเอามือเยอะอ่ะ เอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นแล้วว้าย
สารวันมาได้
เสียงเพลงสารวันมาแล้วพ่อแม่พี่น้องนั่น มันนอกแล้ว
อยากจกว่ะมันมันจีกอ่ะ
ม แต่อยากจกได้อีละ
อ่ะอ่ะอ่ะแม่อ่ะ
ไปโอเคสปาลุงเอ้ยคลิปนี้สะท้องกสิขอจบคลิปไปแล้ว
ฮะ คุณจะไปอะไรจากที่
สิบปลายนาทีก็พอละ
สบายดีเด้อป้าลุง
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ปลาลุงเบิ่งแน่ ความคิดดื้อของเพิ่นนะเอาแน่
ทำกันถอกลงหาน้ำแห้งถึงเนาะ
เบิ่งแน่ อ่าเบิ่ง
เตะเขาในก็ยังออกมาอยู่เด้ เมื่อ
วัด
มือดำนะฮะ
วัด อ่าเต็มคู่หนึ่งอันนี้ไพ่บอกว่า อันนั้น
คนมาเต็มเอิงอยู่กับห้ามเลย
อ่าคนเต็มคู่อันนี้ อ่าสบายดีป้าลุงก่อนลูกทุจ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
มาทำไมทุกจ้าแล้ว
ว่าเด้ยทุจ้าแน่ลูก คำแพง อ้าวอ้าวอันนี้
นี่มาอาเปล่า
จ้าบ่จ้าแน่ จ้าเร็วคนงาม จ้าไปแล้วป้าลุงเอ้ยสบายดีและสวัสดีบ้าทุกคนทุกคนเด้อเนาะที่เขามารับชมคลิปของชาวทองที่บขามโฆษณากะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆมาเบิ่งเด็กน้อยขี้ดื้ออันนี้ เบิ่งน้ำกันพัฒนาไปเรื่อยๆ เบิ่งแต่แบบเบาะจนย่างได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทำไมก็ล่าอะไร
<laughs> จังไรก็ได้ได้แล้วนี่เริ่มแล้วนี่ก็ติ้วติ้วเตะอาแล้วเลย